ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้น ปิดหูปิดตา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยหายไป เกือบ2วันนะครับ ผมติดธุระนะครับแล้วก็ ในช่วงวัน2วันข้างหน้านี้อาจจะต้องเดินสายนะครับออกไปต่างเมืองนะครับ ก็แต่พยายามนะครับในช่วงที่ มีเวลานะครับต่อจากนี้ก่อนการเดินทาง ก็จะนะเตรียมทำรายการอัดไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ ส่งให้น้องๆเขานะครับช่วยกระจายในวันถัดๆไปนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อชวนคิดชวนคุยนั้น อยากจะพูดถึงเรื่องราชวงศ์ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ข่าวที่สำคัญนั้นเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์อยู่ในยุโรปนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าน่าจะ น่าชาเลยนะครับเพราะว่า ไปครั้งนี้นะครับ ไปในประเทศอิตาลีซึ่งเขามีนักข่าวที่มาเสียชีวิตอยู่ในประเทศไทย แล้วชะตากรรมของเขานั้นน่าเศร้านะครับ ความยุติธรรมยังไม่ได้รับแล้วก็พี่สาวซึ่งเป็นคนที่ต่อสู้ เพื่อน้องชายนะครับตามไปต่อสู้จนกระทั่งในที่สุดก็กึ่งตรอมใจกึ่งเจ็บป่วยนะครับด้วยโรคมะเร็ง แล้วก็เธอเสียชีวิตไปนะครับเป็นเรื่องน่าเศร้าทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็ นะครับประยุทธ์ก็น่าจะได้รับบทเรียนไปแล้วว่าไปอยู่ในประเทศ นะครับที่เจริญแล้วนั้นคงไปสั่งผู้สื่อข่าวนะครับหรือว่าไป ออกใส่ใครไม่ได้นะครับ แล้วก็การได้พูด3นาทีกับฐานะที่ตัวเองนั้น จะต้อง รู้สึกนะเป็นปมด้อยของตัวเองตลอดเวลานะครับจะสังเกตตั้งแต่ลงจากเครื่องบินเนี่ยยืนเดินเนี่ยนะฮะ เอามือกุมอัณฑะนะครับซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติมากสำหรับพลเอกประยุทธ์อยู่ในเมืองไทยเดินกลางครับแขนกลางนะครับเท่นะตัว ใหญ่บึกเชียวนะครับแต่พอไปที่นู่นปุ๊บทำหน้าเจียมเจียมเอามือกุมนะครับคือซึ่งผิดปกตินะการเดินเนี่ยปกติคนเขาจะต้องเอามือไว้ข้างตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเจอใครเนี่ยนะครับเอามือ กำนะแล้วก็มาวางไว้ตรงหว่างขา นะครับ ก็นั่นแหละครับความสง่างามเกียรติยศศักดิ์ศรีนะครับมันได้มาด้วย นะครับความชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยในเมื่อปล้นอำนาจของประชาชนมาแล้วก็รับใช้เจ้าไทยนะครับชัดเจน นะสังคมโลกเขาไม่ยอมรับแล้วเขาก็รู้กันหมดนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ปิดบังกันได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นภาพอย่างที่เราเห็นนะครับแต่นี้เนี่ยคนเขาก็มาเขียนบทความเกี่ยวกับสถาบัน นะครับแล้วก็ผมตีความได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องหัวข้อเนี่ยราชวงศ์ไทยล้มเพราะสนิมในเนื้อตนนะครับ ราชวงศ์ไทยล้มเพราะสนิมในเนื้อตน บทความนี้นะครับมีนักการเมืองอาวุโสท่านหนึ่ง แจ้งมาบอกว่า ด็อกเตอร์ต้องอ่านให้ได้นะเรื่องนี้นะครับที่จริงผมเคยเห็นฉบับภาษาอังกฤษอยู่นะครับช่วงหนึ่ง แล้วก็อ่านผ่านๆก็เห็นว่าดีนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาได้ มาแปลปรากฏว่าไทย e-News ได้แปลไว้ซึ่งต้องขอบคุณนะครับไทย e-News แล้วก็ มีนะครับพี่น้องเราหลายท่านเลยที่ได้ช่วยกันผลิตองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับผมก็จะขออนุญาตนำมาอ่านแล้วก็ให้พี่น้องพิจารณาเป็นการชวนคิดชวนคุยนะครับ กษัตริย์ไทยกับวิกฤตสถาบันนะครับสนิมเกิดแต่เนื้อในตนนั่นคือหัวข้อเรื่องที่ทางไทย e-News ได้แปลนะครับก็ต้องขอบคุณท่านด้วยแต่ผมใช้ชื่อตอนนี้ว่าราชวงศ์ไทยล้มเพราะสนิมในเนื้อตนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อความกันนะครับ ครับบทความนี้นะครับเขียนโดยนะฮะ The Economist ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีอิทธิพลนะครับต่อนักอ่านทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะแวดวงของนักธุรกิจนะครับนักเศรษฐศาสตร์ นะครับแต่ว่าเรื่องความเห็นทางการเมืองนั้นไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับแล้วก็เขาสนใจเรื่องของประเทศไทยซะด้วยนะครับ นะครับก็ นี่เป็นบทสรุปของทาง นะครับ ผู้เขียนนะครับในเบื้องต้นเรามาดูตรงนี้เลยนะครับ ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่ไม่มีทางออกของไทย เป็นผลมาจากคำสั่งต้องห้ามบางประการของราชวงศ์ และนี่คือเหตุผลที่ว่าข้อห้ามเหล่านั้นจะต้องถูกยกเลิก แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดได้รับการบูชาจากประชาชนเสมือนว่าเป็นสมมุติเทพก็ยังไม่มีชีวิตที่เป็นอมตะ คนไทยถูกเตือนถึงความจริงข้อนี้จากงานพระราชพิธีศพเมื่อเดือนที่แล้วที่กินเวลานานถึง6วันที่ประกอบด้วยริ้วขบวนอันวิจิตรการตาและทหารในเครื่องแบบตามโบราณราชประเพณีที่จัดขึ้นสำหรับงานศพของเจ้าฟ้าหญิงกัลยาณิวัฒนาพี่สาวของพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล มีการพูดกันในกรุงเทพว่าการจัดงานดังกล่าวเป็นเสมือนการซ้อมใหญ่สำหรับวันสุดท้ายของยุคสมัยของพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลที่ครองราชย์ยาวนานถึง62ปี ก่อนหน้าวันเกิดครบรอบ81ปีของพระองค์ในปีนี้ พระองค์ได้ปรากฏกายในที่สาธารณะน้อยมาก และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ก็ทรงดูชราภาพสมตามอายุจริง งานพระราชพิธีดังกล่าวช่วยชะลอความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้น และมีอยู่อย่างรุนแรงตลอดเวลา3 ปีได้เพียงเล็กน้อย ความขัดแย้งทางการเมืองดังกล่าวเป็นความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้ที่สนับสนุนชินวัตรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกขับไล่พ้นจากตำแหน่งโดยนายพลทหารที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์เมื่อปี 2549 และกลุ่มที่คัดค้านทักษิณ ซึ่งประกอบด้วยชนชั้นนำในกรุงเทพและปรากฏชัดเจนว่าหนึ่งในผู้สนับสนุนพันธมิตรนั้นคือพระราชินีสิริกิติ์ แต่เพียงหนึ่งวันหลังจากพระราชพิธีศพก็มีการขว้างระเบิดใส่กลุ่มผู้ที่ประท้วงทักษิณจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย หลังจากนั้นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งได้ยึดครองทำเนียบรัฐบาลมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมก็ได้บุกเข้ายึดสนามบินหลักของกรุงเทพสร้างความโกลาหลวุ่นวาย การยึดสนามบินสิ้นสุดในอีก8 วันต่อมาเมื่อศาลได้มีคำสั่งยุบพรรคการเมืองหลักที่เป็นแกนนำของรัฐบาลและเป็นฝ่ายที่สนับสนุนทักษิณ ขณะนี้ทักษิณอยู่ระหว่างการลี้ภัย เขาถูกศาลพิพากษาคดีลับหลังและศาลตัดสินว่าเขามีความผิดฐานคอร์รัปชัน แต่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเป็นกลุ่มพรรคการเมืองที่สนับสนุนเขาและกลุ่มผู้สนับสนุนเขาก็มุ่งมั่นที่จะตั้งพรรคการเมืองใหม่แม้พรรคเดิมจะถูกยุบตามคำสั่งศาลเมื่อเดือนที่แล้วได้มีการจัดการรวมตัวของกลุ่ม เสื้อสีแดงซึ่งเป็นผู้สนับสนุนเขาจำนวนมากเพื่อเป็นการเตือนกลุ่มศัตรูสวมเสื้อเหลืองในฝั่งพันธมิตรซึ่งชอบอ้างว่า พันธมิตรทำเพื่อในหลวงในขณะที่กล่าวหาว่าทักษิณต้องการสถาปนาสาธารณรัฐว่าทักษิณยังคงเป็นนักการเมืองที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย นอกเหนือจากข้ออ้างในการจำกัด ทักษิณที่พอจะมีมูลว่าทักษิณใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้อง สิ่งหนึ่งที่พวกขวาจัด และสนับสนุนราชวงศ์วิตก ก็คือการที่ทักษิณได้สร้างความยอมรับและความชื่นชมในหมู่ประชาชนผ่านทางนโยบายประชานิยมอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคหรือกองทุนหมู่บ้านจะเป็นการสร้างสถานะและเครือข่ายของทักษิณที่เป็นการท้าทายอำนาจของพระเจ้าแผ่นดินไปในตัว สิ่งที่วิตก กันอีกประการหนึ่งก็คือตามที่มีการกล่าวหาว่าทักษิณได้แสดงถึงความใจกว้างต่อเจ้าฟ้าชายเป็นการกระทำเพื่อการสร้างบารมีและอิทธิพลเหนือเจ้าฟ้าชายเมื่อต่อไปได้ขึ้นครองราชย์ ด้วยเหตุนี้และเหตุผลอื่นๆการเข้าใจถึงเรื่องราวในเบื้องหลังที่ไม่มีการเปิดเผยของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเข้าใจปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของประเทศที่มีประชากร63 ล้านคนนี้ สิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้จะทำให้คนไทยจำนวนมากทุรนทุรายและต้องการได้ยินเรื่องราวที่เป็นดังเทพนิยายเกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินของพวกเขามากกว่า แต่การกระทำที่ผ่านมาในอดีตของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ เป็นตัวปัญหาหลักของความขัดแย้งที่กำลังจะแบ่งแยกประเทศนี้ให้ร้าวฉานด้วยเหตุผลนี้เองที่เราจะตรวจสอบเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เรื่องราวของพระเจ้าแผ่นดินภูมิพลแม้จะตัดเรื่องต่างๆที่สร้างเสริมในประเทศไทยให้เป็นดังตำนานเทพนิยายก็ยังเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากอยู่ดี เขาเกิดในประเทศสหรัฐอเมริกามีมารดาเป็นสามัญชนที่เป็นลูกครึ่งจีนและโดยอุบัติเหตุก็ได้รับการแต่งตั้งให้สืบทอดราชบัลลังก์ที่เวลานั้นใกล้จะสูญสิ้น และพระองค์เป็นผู้พลิกฟื้นชะตากรรมของราชวงศ์ให้กลายเป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวยและมีอำนาจมากที่สุดในโลก และแน่นอนที่สุดเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์เดียวในโลกสมัยใหม่ที่มีอำนาจทางการเมืองสูงที่สุด บุคลิกภาพสติปัญญาและความสามารถของพระองค์ ในวงเล็บจากการเล่นแซกโซโฟนไปจนถึงการทำฝนเทียมที่พระองค์จดสิทธิบัตรไว้ในยุโรป และความห่วงใยที่มีต่อประชาชนทำให้พระองค์เป็นที่เคารพรักในประเทศและชื่นชมไปทั่วโลกภาพลักษณ์ของพระองค์อาจจะขึ้นถึงจุดสุดยอดเมื่อปี 2535 หลังจากที่กองทัพใช้อาวุธฆ่าประชาชนที่ประท้วงต่อต้องการประชาธิปไตยหลายสิบคนแต่โทรทัศน์ได้ถ่ายทอดภาพที่ผู้นำกองทัพ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นพลเอกสุจินดาคราประยูรและผู้นำการประท้วงอย่างจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรในตอนนั้น ได้คุกเข่าแทบเท้าพระองค์ หลังจากนั้นไม่นานสุจินดาก็ลาออกและพระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำประชาธิปไตยกลับคืนสู่ประเทศ อย่างไรก็ดียังมีเรื่องราวที่ไม่เปิดเผยว่า พระองค์ได้สูญสิ้นความเชื่อถือในระบอบประชาธิปไตยไปแล้ว ในวงเล็บถ้าพระองค์จะเคยเชื่อมั่นในการปกครองภายใต้ระบอบนี้จริง พระองค์ได้เคยเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองในเบื้องหลังอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยเหตุนี้เองในช่วงท้ายที่ไม่มีความขัดแย้งชัดเจนของยุคสมัยพระองค์จึงมีความเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศอยู่ในภาวะที่ไม่พร้อมที่จะมีชีวิตโดยปราศจากพ่อหลวง ดังที่คนไทย เรียกพระองค์เช่นนั้น การที่จะเข้าใจปัญหาของประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหัวขบวนของสังคมอันเปิดกว้างที่จะยอมรับในความแตกต่างของเอเชียแต่กลับกลายเป็นประเทศที่ยุ่งเหยิงจนน่าสิ้นหวังไปได้นั้น จะไม่สามารถทำได้ถ้าเราไม่เข้าใจ เข้าไปตรวจสอบเบื้องหลังฉากหนาๆที่สร้างไว้รอบๆพระองค์ การกระทำครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะสิ่งที่ดูจะขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงระหว่างพระเจ้าแผ่นดินที่อ้างกันว่าได้รับความรักความเคารพบูชาจากประชาชนอย่างสูงสุดนั้นกลับมีการบังคับใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่รุนแรงมาก ในขณะที่ราชวงศ์ต่างๆทั่วโลกได้พากันยกเลิกกฎหมายนี้ หรือมิฉะนั้นก็ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายนี้แล้วแต่ในประเทศปัจจุบันประเทศไทยกลับมีการเพิ่มโทษสำหรับการกระทำความ ให้รุนแรงยิ่งขึ้น ไปจนถึงขั้นจำคุก15 ปีแม้แต่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างเบาบางก็ทำไม่ได้และผลของกฎหมายตัวนี้ไม่ได้มีแต่เฉพาะในคนไทยเท่านั้นบรรดานักการทูตนักวิชาการสื่อสารมวลชนจากตะวันตกก็พากันยอมรับผลของกฎหมายฉบับนี้ด้วยความขลาดกลัว ทุกคนเป็นคนของพระราชา ต้นตอส่วนหนึ่งของปัญหานี้เริ่มสมัยสงครามเวียดนามเมื่อสหรัฐค้นพบว่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้เป็นพันธมิตรในการต่อต้านคอมมิวนิสต์และเมื่อตระหนักถึงคุณค่าของพระองค์ที่จะเป็นเสมือนสัญลักษณ์ในการต่อสู้ ต่อต้านกองทัพแดงอเมริกาก็ให้เงินสนับสนุนกองทุนในการโฆษณาชวนเชื่อให้ทุกครัวเรือนของไทยมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์และแม้แต่ทุกวันนี้ ในขณะที่สหรัฐไม่รอช้าที่จะโวยวายกระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยในประเทศต่างๆในเอเชีย แต่น้อยครั้งนักที่อเมริกาจะประท้วงไทยเวลาที่มีการจับกุมทั้งคนไทยและต่างชาติเพราะการวิพากษ์วิจารณ์ราชวงศ์ ทั้งสื่อมวลชนและนักวิชาการจากโลกตะวันตกต้องการวีซ่าในการเดินทางเข้าไทยเพื่อมาทำงาน ดังนั้นจึงทำให้กระแสการวิพากษ์วิจารณ์ราชวงศ์ไทยลดลงไปโดยปริยาย และด้วยการสมรู้ร่วมคิดในการปิดบังข้อมูลนี้เองทำให้เราได้เห็นหนังสืออัตชีวประวัติที่เขียนอย่างจริงจังเกี่ยวกับผู้นำคนสำคัญของเอเชียเพียงเล่มเดียวนั่นคือหนังสือ The King Never Smile ของ Paul Henley สื่อสารมวลชนชาวอเมริกันผู้ซึ่งได้เขียนบันทึกไว้ว่าเรื่องราวการฟื้นฟูราชวงศ์ไทย เป็นในวงเล็บเปิด หนึ่งในเรื่องราวที่ไม่มีการเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 ในวงเล็บปิด แฮร์รี่บอกว่าเป็นเวลาถึง2 ปีที่ไม่มีใครจะโต้แย้งข้อเท็จจริงที่ระบุในหนังสือของเขา แม้แต่ส่วนที่ถือได้ว่ารุนแรงที่สุดนั่นก็คือการเปิดเผยว่าความเชื่อที่ว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่แทรกแซงการเมืองและจะทรงเข้าข้างแต่ฝ่ายที่ถูกต้องหรือดีงามนั้นไม่เป็นความจริง ข้อกล่าวหาของพอในหนังสือเล่มนี้ดูจะรุนแรงมากในวงเล็บแต่ไม่มีคนโต้แย้งในเรื่องข้อเท็จจริง ก็คือว่าสำหรับเหตุนองเลือดในปี 2519 นั้นดูเหมือนพระองค์จะเป็นผู้ที่ไม่เอาผิดกับกองกำลังฝ่ายขวาที่ร่วมมือกับกองทัพในการสังหารหมู่และทำร้ายนักศึกษาที่ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างสงบ และก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเสมอๆในประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่ ในวงเล็บและก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ในวงเล็บปิด ที่การก่อความไม่สงบในปี 2519 จะกลายเป็นข้ออ้างที่จะล้มล้างอำนาจ รัฐบาลและตั้งรัฐบาลใหม่ที่พระเจ้าแผ่นดินเห็นชอบให้มาทำหน้าที่แทน พระเจ้าแผ่นดินภูมิพลขึ้นครองราชย์เมื่ออายุ 18 ปี หลังจากที่พี่ชายของพระองค์ในหลวงอนันทมหิดลตายอย่างปริศนาในปี 2489 พระองค์อยู่ใต้การดูแลของลุงของพระองค์ซึ่งเป็นเจ้าชายที่มีความเครียดแค้นและมุ่งมั่นที่จะฟื้นคืนอำนาจของราชวงศ์รวมทั้งทรัพย์สินและความมั่งคั่งของราชวงศ์ภายหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 เมื่อพระองค์เจริญพระชนมายุขึ้นก็พัฒนาเครือข่ายฐานระบบอุปถัมภ์เพื่อมีการพระราชทานเกียรติยศต่างๆเพื่อแลกกับการบริจาคเงินเพื่อการดำเนินการต่างๆของราชวงศ์ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ราชวงศ์กลายเป็นศูนย์กลางของการกระทำการกุศลการทำการกุศล และอีกอย่างที่ศาสตราจารย์ดันแคน แมคคาโกเรียกว่าเป็นเครือข่ายกษัตริย์ ทำให้พระเจ้าแผ่นดินกลายเป็น ศูนย์กลางของสังคมไทยอีกครั้งและสามารถจะฟื้นคืนพระราชอำนาจมาได้อย่างมากมาย และสิ่งนี้ได้กลายมาเป็นแนวคิดหลักของพันธมิตรสืบเนื่องมาจากพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวตลอดหลายปีที่ผ่านมาว่าประชาธิปไตยและการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่สกปรกชั่วร้ายและประเทศชาติจะเจริญก้าวหน้า กว่าถ้ามีการบริหารโดยคนที่พระเจ้าแผ่นดินโปรดแล้วว่าเป็นคนดี ตัวอย่างที่สำคัญก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งในช่วงทศวรรษที่ 80 เปรมมีบทบาทสำคัญมากในการสร้างเสริมความคิดที่ว่าพระเจ้าแผ่นดินเป็นเสมือนสมมุติเทพ ปัจจุบันนี้เปรมเป็นประธานองคมนตรีและโดยหลักการเขาต้องอยู่เหนือการเมืองแต่สิ่งนี้ก็เป็นแค่เทพนิยายเช่นกัน และคนส่วนใหญ่ในสังคมรับรู้ว่าเปรมเป็นผู้วางแผนการรัฐประหารปี 2549 และก่อนหน้านั้นการรัฐประหารไม่นาน เปรมออกมาพูดกับนายทหารในที่สาธารณะว่าพระราชาเป็นเจ้าของม้าแข่ง หรืออีกในหนึ่งก็คือกองทัพในขณะที่ทักษิณเป็นเพียงจ็อกกี้ที่สามารถเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้เท่านั้น ผู้จงรักภักดีใส่เสื้อสีเหลืองของกลุ่มพันธมิตรเป็นการรวมตัวของแกนนำที่แตกต่างกันอย่างมากอยู่รวมกันเพียงเพราะเกลียดทักษิณเหมือนกันมีทั้งนักธุรกิจที่ไม่พอใจทักษิณสตรีราชนิกุลกลุ่มคลั่งศาสนาหัวรุนแรงปัญญาชนที่เคยต่อต้านราชวงศ์และกองกำลังทหารและการเมืองใหม่ของกลุ่มพันธมิตร ก็คือต้องการให้รัฐสภามาจากการเลือกตั้งบางส่วนและแทนที่โดยการแทรกแซงจากกองทัพและผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากราชวงศ์ที่เรียกว่า เป็นการเลียนแบบพลเอกเปรม ปัญหาของประเทศเกิดจากกองทัพเป็นส่วนใหญ่ บรรดานายพลเหล่านี้เชื่อว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนรัฐบาลที่ทำให้พวกเขาหรือราชวงศ์ไม่พอใจ และพวกเขาจะรับคำสั่งจากราชวงศ์ซึ่งให้การเห็นชอบในการทำการรัฐประหารมานับครั้งไม่ถ้วน 2. อุปสรรคสำคัญของการพัฒนาประชาธิปไตยของไทยเป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวโยงกันชนิดแยกไม่ออก แฮนลี่ยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงการที่พระเจ้าแผ่นดินเข้าไปแทรกแซงกระบวนการนิติรัฐเมื่อพระองค์แทรกแซงด้วยการแจ้งความปรารถนาของพระองค์ให้เหล่าผู้พิพากษาทราบอิทธิพลของพระองค์ทำให้ผู้พิพากษารับฟังประดุจเป็นคำสั่ง ในตัวอย่างที่เขาบอก แต่เหตุเกิดขึ้นช้าเกินกว่าที่เขาจะนำมาอ้างอิงในหนังสือเล่มดังกล่าวได้ ไม่กี่เดือนก่อนการรัฐประหารพระองค์ได้มีรับสั่งกับผู้พิพากษาให้แก้ไขปัญหาบ้านเมืองหลังจากนั้นไม่นานก็มีการอัดเสียงบทสนทนาของผู้พิพากษาศาลฎีกา2คนที่ได้มีการนำมาเปิดเผยในอินเทอร์เน็ต โดยผู้พิพากษาคนหนึ่งบอกว่า ต้องหลีกเลี่ยงการทำให้คนเข้าใจว่ารับคำสั่งของในวังเพราะในวงเล็บเปิดพวกคนต่างชาติไม่มีวันยอมรับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การตีความพระประสงค์ของพระเจ้าแผ่นดินก็ชัดขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นทุกที เพราะศาลได้เร่งรีบพิจารณาพิพากษาคดีความที่มีการกล่าวหาทักษิณและพวกพ้อง ในขณะที่ลดหย่อนและให้ประโยชน์แก่ฝ่ายตรงข้ามของทักษิณในบางกรณีเช่นการดำเนินคดีในข้อกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชันที่มีต่อทักษิณ ก็อาจจะควรได้รับความสนใจจากศาล แต่ในบางเรื่องราวที่เหตุเล็กๆน้อยๆเช่นการที่ศาลสั่งปลดอดีตนายกรัฐมนตรีที่สนับสนุนทักษิณอย่างนายสมัครสุนทรเวชเพราะการทำอาหารออกรายการโทรทัศน์ แต่ในทางกลับกันข้อหากบฏที่มีต่อกลุ่มพันธมิตรเพราะบุกเข้ายึดทำเนียบรัฐบาล กลับได้รับการลดหย่อน และศาลยังปล่อยตัวพวกเขาให้เป็นอิสระเพื่อให้กลับมายึดครองทำเนียบรัฐบาลต่อไป ได้อีก ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องการจะปฏิเสธความผิดของทักษิณและพวกพ้อง แต่แม้แต่ข้อกล่าวหาต่อทักษิณที่รุนแรงที่สุดอย่างเรื่อง สงครามยาเสพติดที่มีการกล่าวหาว่าตำรวจได้ทำวิสามัญฆาตกรรมผู้ต้องสงสัยหลายร้อยคนนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของทักษิณทั้งหมด สงครามสกปรกที่ทำต่อพ่อค้ายาเสพติดได้รับการสนับสนุนจากคนไทยทุกระดับในสังคม แม้แต่พระเจ้าอยู่หัวเองก็เคยมีพระดำรัส ในปี 2546 ที่ฟังดูเหมือนกับว่าพระองค์ให้การสนับสนุนการกระทำดังกล่าว ท่านผู้ฟังครับ อ่านได้มาประมาณครึ่งนะครับเลยครึ่งมานิดหน่อย นะครับ คิดว่า จะสรุปนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่น้องได้ฟังอีกตอนต่อไปไม่งั้นจะยาวเกินไปนะครับ ผ่านมาประมาณ20นาที ก็สรุปว่าบทความของ The Economist อันนี้นะครับ เป็นบทความที่เล่าถึง เรื่องต่างๆที่เป็นพฤติกรรมของสถาบันกษัตริย์นะครับและก็เครือข่ายของกษัตริย์ นะครับ โดยที่ ได้อ้างอิงนะครับส่วนสำคัญไปที่งานเขียนของพอลเฮนรี่นะครับ ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ The King Never Smile หรือกษัตริย์ผู้ไม่เคยนะครับกษัตริย์ไม่เคยยิ้มว่างั้นเถอะนะครับ ก็มาถึงเวลานี้เนี่ย สิ่งที่หนังสือฉบับนี้ได้เขียนไว้นะครับ วันนี้ก็ปรากฏ เรียกว่าชัดเจนจนแทบจะไม่ต้องสงสัยเมื่อเรามองย้อนอดีตไปนะครับ พฤติกรรมต่างๆของกษัตริย์นั้นนะครับ มันเริ่มนะครับตั้งแต่ นู่นครับย้อนไปตั้งแต่นู่นสงครามหลังสงครามเวียดนามนู่นเลยนะครับ ช่วงสงครามเย็น เจตนารมณ์ในการจะสร้าง พระราชอำนาจนะครับ เพื่อที่จะได้อยู่รอดนะครับและบังเอิญว่าไปสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของ ยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ปรากฏการณ์ที่ผ่านมานั้นนะครับก็ทำให้เห็นว่ากษัตริย์ไทยนะครับไม่ได้มีสภาพที่เป็นประชาธิปไตย นะครับแล้วมีพฤติกรรมต่างๆโดยใช้เครือข่าย นะหลายส่วนซึ่งเขาได้เปิดโปงไว้อย่างชัดเจนมากว่าเป็น ผู้ที่มีส่วนในการทำลายรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งทักษิณนะครับชินวัตร เป็นศัตรู แล้วก็จ้องจะทำลายล้างกันใช้ทหารยังไม่พอนะครับก็จะมีกระบวนการยุติธรรมต่างๆเข้ามานะครับ โดยที่ภาพตรงนี้มันชัดเจนขึ้นในช่วงหลังๆนี้นะครับ นี่ก็ จนกระทั่ง เรียกกันว่าเอ๊ะกษัตริย์ภูมิพลนี่ไม่ได้ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยแล้วหรือเปล่านะครับนี่ นะครับ เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยมันทำให้เกิด ภาพชัดเจนมากนะครับยกเว้นปี 35 ซึ่งอาจจะทำให้คนไทยเข้าใจว่า นั่นนะครับเป็นการแสดงจุดสูงสุดละของการเป็นกษัตริย์ผู้ที่ใฝ่ประชาธิปไตย นะครับ แหม เรื่องราวที่อ่านนะครับคิดว่าคงไม่ต้องย้อนไปทั้งหมดนะครับแต่พี่น้องคงจะได้ ภาพความจริงนะครับว่า ต่างชาติเองเขาก็มองเห็นนะครับว่ากษัตริย์ไทยนั้นนะครับ ไม่ได้อยู่ นะใต้รัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นผู้ส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแต่ได้ใช้เครือข่ายต่างๆออกมาร่วมไม้ร่วมมือกัน ในการล้มรัฐบาลนะครับจ้องทำลายทักษิณชินวัตรอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนะครับอีกตอนหนึ่งนะครับพี่น้องติดตามกันแล้วกันนะครับ สำหรับบทความต่อจากนี้ไปยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากนะครับ ผมอ่านเพื่อที่ว่าพี่น้องที่ไม่สามารถจะเข้าอินเทอร์เน็ตได้ปริ้นไม่ได้นะครับอ่านลำบากเนี่ยนะครับ ก็จะได้อ่านจนจบนะครับแต่บทสรุปนะครับอย่าลืมนะครับเขาบอกไว้เลยว่า นะ สนิมเกิดแต่เนื้อในตนนะครับ การล้มตัวของกษัตริย์ไทยนั้นนะครับ ถ้าเกิดสงครามต่อสู้กันมาจนกระทั่ง นะครับรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลสิ้นสุดลงด้วยสงครามหรือว่าทำให้ประเทศไทยเป็นอัมพาตเพราะความวุ่นวายที่ไม่รู้จบสิ้นเหมือนกับทั้งที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ โดยที่ไม่มีใครที่มีสารภาพเท่าพระองค์ที่มายุติข้อขัดแย้งครั้งนี้ก็จะเป็นภัยพิบัติที่น่าเศร้านั่นเป็นบทสรุปนะครับมีรายละเอียดอีกบางส่วนนะครับซึ่งเดี๋ยว นะครับผมจะหาโอกาสนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับเร็วๆนี้แหละครับติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็เราจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ